สังศิตให้อภัยสส.ก้าวไกล ไม่ศึกษาไม่เห็นคุณค่าและเสนอตัดงบฝายแกนดินซีเมนต์เผยเสียดายสส.พรรคคนรุ่นใหม่ติดวงจรอุบาททางการเมือง
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580
จากกรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กนามว่าสุรเชษฐ ประวีณวงศ์วุฒิได้โพสต์พาดพิงนายสังศิต พิริยะรังสรรค์ประธานคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภาโดยโพสต์เปิดหัวว่าสว.ที่ใส่ความผมอยู่เบื้องหลังการแจกงบฝายแกนดินซีเมนต์ใช่หรือไม่และปล.ช่วงท้ายว่าหากสว.สังศิตไม่หยุดผมก็พร้อมชนหากหยุดผมก็พร้อมให้อภัยจบนะท่านสว.นอกจากนี้ผู้ใช้นามดังกล่าวยังโพสต์เกี่ยวกับโครงการฝายแกนดินซีเมนต์ที่ตนไม่เห็นด้วยหลายประเด็นและเสนอตัดงบประมาณปี 2567 ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศขอสนับสนุนจากรัฐบาลดังนี้ผมเสนอตัดงบจริงเพราะผมไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้โครงการฝายแกนดินซีเมนต์มั่นใจในเหตุผลที่จะคัดค้านโครงการแจกงบในผู้ใช้นามว่านายสุรเชษฐ์โพสต์ว่าส่วนผมน่ะชัดเจนอยู่แล้วและภูมิใจด้วยว่าผมเป็นคนเสนอให้ตัดงบก้อนนี้ทิ้งไปเพราะไม่คุ้มค่าและไม่โปร่งใสสืบจากข่าวสัมภาษณ์รองศาสตราจารย์ดร.สังศิต พิริยะรังสรรค์ประธานคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภาเพื่อไขข้อเท็จจริงนายสังศิตกล่าวถึงความเป็นมาของฝายแกนดินซีเมนต์ว่าคณะกรรมาธิการต้องการค้นหาและช่วยเหลือกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ที่ยากจนซึ่งได้ค้นพบว่ามีกลุ่มพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งมีพื้นที่ทางการเกษตรถึง78%อยู่นอกเขตชลประทานสามารถทำการเกษตรได้เพียงปีละครั้งเท่านั้นจึงคิดว่าถ้าหาน้ำให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี 365 วันจะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นและถ้ามีการส่งเสริมความรู้ทั้งในด้านการเพาะปลูกการแปรรูปผลิตภัณฑ์และการตลาดจะทำให้เกษตรกรสามารถพ้นจากความยากจนได้คณะกรรมาธิการแสวงหาความรู้ทุกส่วนของแผ่นดินค้นหานวัตกรรมที่จะสามารถทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรตลอดทั้งปี 365 วันได้จนได้ค้นพบนวัตกรรมฝายชะลอน้ำแกนดินซีเมนต์และได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับฝายดังกล่าวไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆตลอดช่วง 3-4 ปีจนเริ่มเห็นผลเป็นที่ประจักษ์ว่าทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรตลอดทั้งปี 365 วัน ปัจจุบันได้มีการสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ทั้งประเทศ 638 แห่ง เฉพาะในภาคอีสาน 8 จังหวัดรวม 265 แห่ง ภาคเหนือ 10 จังหวัดจำนวน 381 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตัวเลขกันยายน 2566 สืบจากข่าวถามอีกว่าภาคอีสานกับภาคเหนือสร้างฝายแกนดินซีเมนต์เยอะและของงบประมาณปี 2567 มากทั้งสองภาคใช่หรือไม่นายสังศิตตอบภาคอีสานมีพื้นที่เกษตร 63 ล้าน6แสนไร่ 43% ของทั้งประเทศ 149 ล้าน2แสนไร่ พื้นที่แล้งซ้ำซาก 48 ล้าน721,711 ไร่ เสี่ยงภัยแล้ง 17 จังหวัด 4,089,591 ไร่ อยู่นอกเขตชลประทาน 86.50% ของพื้นที่เกษตรทั้งภาค 63 ล้าน6แสนไร่ มีเกษตรกร 3,503,736 ครัวเรือน ส่วนภาคเหนือตอนบนมีพื้นที่ชลประทานเพียง 2,662,373 ไร่ ร้อยละ 9.07 ของพื้นที่ชลประทานทั้งประเทศ หรือ 29,340,000 ไร่ พื้นที่นอกเขตชลประทานมีโอกาสเกิดความแห้งแล้ง 17 จังหวัด คิดเป็นพื้นที่ประมาณ 1,300,896 ไร่ มีพื้นที่แล้งซ้ำซาก 26,965,594 ไร่ คณะกรรมาธิการเดินทางไปหลายจังหวัดทั้งภาคเหนือและภาคอีสานในรอบ 3-4 ปีที่ผ่านมา มีโอกาสพบกับชาวบ้านผู้นำท้องถิ่น ประชุมร่วมกับทุกภาคส่วนนับหมื่นคน ต่างเห็นว่าน้ำเป็นปัญหาสำคัญที่สุด และต้องการเร็วที่สุด เรียกร้องขอฝายแกนดินซีเมนต์ทุกพื้นที่ สืบจากข่าวถามว่าผู้โพสต์ในเฟซบุ๊กดังกล่าวโพสต์ว่า ส่วนผมน่ะชัดเจนอยู่แล้วและภูมิใจด้วยว่าผมเป็นคนเสนอให้ตัดงบก้อนนี้ทิ้งไปเพราะไม่คุ้มค่าและไม่โปร่งใส นายสังศิตตอบด้วยใบหน้าเรียบๆยิ้มมุมปากเล็กน้อยว่า ความจริงมีการวิจัยการประเมินผลด้านเศรษฐกิจและสังคม การพัฒนากลุ่มผู้ใช้น้ำนอกเขตชลประทาน สนับสนุนการวิจัยโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช. 29 กุมภาพันธ์ 67 มีรองศาสตราจารย์ดร.ทวนทัน กิจไพศาลสกุล คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หัวหน้าทีมวิจัย พบความจริง 2-3 ประเด็นที่น่าสนใจคือ 1. ทางด้านสังคมพบว่ามีงานทำในพื้นที่ไม่ต้องไปทำงานต่างพื้นที่ร้อยละ 73.4 รองลงมาได้แก่มีการพูดคุยช่วยเหลือกันของคนในชุมชนมากขึ้น 65.6 2. พื้นที่เพาะปลูกที่เพิ่มขึ้นหลังจากมีฝายแกนดินซีเมนต์ฝายขนาดใหญ่พื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 11.8 ไร่ต่อครัวเรือนฝายขนาดกลางพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 17.1 ไร่ต่อครัวเรือนฝายขนาดเล็กพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 14.4 ไร่ต่อครัวเรือนฝายขนาดจิ๋วพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 6.3 ไร่ต่อครัวเรือน 3. รายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการใช้ประโยชน์จากฝายขนาดใหญ่รายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยต่อไร่เท่ากับ 1,159 บาทฝายขนาดกลางรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยต่อไร่เท่ากับ 1,474 บาทฝายขนาดเล็กรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยต่อไร่เท่ากับ 1,096 บาทฝายขนาดจิ๋วรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยต่อไร่เท่ากับ 656 บาทสืบจากข่าวถามต่อว่าเขาโพสต์ว่าสวที่ใส่ความผมอยู่เบื้องหลังการแจกงบฝายแกนดินซีเมนต์ใช่หรือไม่ นายสังศิตหัวเราะลั่นพร้อมกับกล่าวว่าผมอยู่เบื้องหน้ามาตลอดผมและกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภาเป็นผู้ผลักดันและเผยแพร่ความรู้ความคิดและวิธีการสร้างฝายแกนดินซีเมนต์มาตลอดเกือบ5 ปีแล้วเพื่อให้ชาวบ้านนอกเขตชลประทานมีน้ำใช้ในฤดูแล้งซึ่งมีน้ำใช้จริงเพียงพอใน1 ปีท้องถิ่นองค์กรเอกชนชาวบ้านเขาช่วยกันทำถึงปัจจุบันมีเกือบ 1,000 ตัวแต่ไม่เคยได้งบจากรัฐบาลกลางเพิ่งมีครั้งนี้ที่รัฐบาลจัดสรรงบให้พวกเขาไม่รู้จักฝายแกนดินซีเมนต์เลยไม่เคยเห็นเลยไม่รู้แม้กระทั่งความแข็งแรงของฝายแกนดินซีเมนต์ซึ่งมีผลการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วฝายตัวแรกเคยสร้างมาตั้งแต่ปี 2558 ที่แม่น้ำชีอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิยาว 60 เมตรทุกวันนี้ยังแข็งแรงดีและฝายแกนดินซีเมนต์ที่สร้างในปีถัดมาอีก150 ตัวก็ยังแข็งแรงดีอยู่จนทุกวันนี้ที่บอกว่าฝายแกนดินซีเมนต์พังเป็นความไม่รู้ที่น่าเศร้าใจมากฝายที่พังไม่มีฝายแกนดินซีเมนต์แม้แต่ตัวเดียวสวไม่มีอำนาจหน้าที่หรือบทบาทเกี่ยวกับตั้งตัดเปลี่ยนแปลงงบประมาณแผ่นดินมีก็แต่สสเท่านั้นสวแทรกแซงไม่ได้หรอกครับสืบจากข่าวคำถามสุดท้ายครับเขาโพสต์ว่าหากสวสังศิตไม่หยุดผมก็พร้อมชนหากหยุดผมก็พร้อมให้อภัยจบนะท่านสวอาจารย์ว่าไงครับนายสังศิตหัวเราะในลำคอเบาๆพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงเมตตาต่อผู้กล่าววาจานั้นว่าอภัยทานผมเคยหวังว่าพรรคนี้จะคิดเรื่องดีๆสร้างวิสัยทัศน์ที่ดีให้กับประเทศไทยช่วยแก้ปัญหาใหญ่ๆของประเทศไทยแต่ในที่สุดคนรุ่นใหม่ก็ยังอยู่ในวงเวียนและวงจรอุบาททางการเมืองคือคิดแต่เรื่องไม่ดีคิดเป็นเรื่องการเมืองไปหมดน่าเสียดายเวลาของประเทศไทยจริงๆ
กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน